เลือดเลยนะครับ แล้ว ผมมาพูดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา สักนิดนะครับ กรณีที่เขมรยิงปืนคอใส่มาที่ ฐานที่ตั้งของทหารไทยจนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ นะครับและทหาร เขมรอ้างนะครับอ้างว่า เป็นอุบัติเหตุ ครั้งแรกผู้บังคับบัญชาทางเขมรก็รีบโทรมาเคลียร์กับทางไทยว่า มันเป็นอุบัติเหตุทหารเขมรเมา ผมจะเรียนว่าไม่ใช่อุบัติเหตุละครับ เป็นความตั้งใจยิง เพราะการยิงปืนคอเนี่ยนะครับ การยิงปืนคอเนี่ยนะครับ มันมีหลายขั้นตอน ไหนจะต้องเอาลูกปืนคอเนี่ยใส่กระบอกกระบอกมันตั้งตรงเข้าไปเหมือนกระบอกข้าวหลามใหญ่ๆนะครับ ตั้งเข้าไว้มันต้องปรับมุม ต้องเล็งต้องเช็คระยะพิกัดนะครับ ถ้าเป็นคอเล็กที่สุดนะครับคือคอ60คอ60ที่พวกผมใช้กันเนี่ยนะครับ มันก็จะยิงได้ไกลประมาณกิโลกว่าประมาณกิโลครึ่งนะครับ ถ้าไป คอประจำฐานเป็นคอ81นะครับคอ81ก็จะใหญ่หน่อยก็บอกยาวหน่อยนะครับตั้งฐานเข้าไว้ ไอ้นี่จะยิงได้4 กิโลกว่าเลยนะยิงได้ไกล4 กิโลกว่ามันต้องปรับเข้าไว้แล้วมันเล็งใส่เราเข้าไว้แล้วครับ มันไม่มีทางเป็นอุบัติเหตุแล้วครับ มันตั้งใจยิงนะครับมันตั้งใจยิงนะครับ และยิ่งยัง นางมาลีมาบอกว่า เป็นเพราะมันอะไรมันไปทำความสะอาดฐานแล้วก็มันก็ระเบิด เวรกรรมมันไม่ใช่หรอกครับมันตั้งใจยิงครับ แต่ถามว่า เราทำไมไม่ยิงตอบโต้ไปเลยนะครับ ตามหลักแล้วถ้ามันยิงมานัดเราก็ยิงไป ตอบโต้ไปได้นะครับหรือเอาปืนใหญ่ถล่มใส่ฐานมันได้มันก็จะกลายเป็นเปิดสงครามครั้งที่3เข้าไปอีกนะครับ ซึ่ง ถ้าความเห็นผมส่วนตัวนะ ทางทหารไทยและทางรัฐบาลไทยทำถูกแล้วครับที่ยังไม่ตอบโต้ไปด้วยความรุนแรงนะครับ เราประท้วงไปเนี่ย เราประท้วงไปเพราะ การรบครั้งที่2เนี่ยเราชนะหมดแล้ว เรายึดพื้นที่เขาไว้ได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราจะต้องไปเปลืองกระสุนทำไมไอ้เปลืองกระสุนเราไม่กลัว รบครั้งที่3เราไม่กลัว อาวุธยุทธภัณฑ์เรายังมีนะครับแต่ว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยเราต้องอพยพ ราษฎรอีก 4-5 จังหวัด นะครับ เราต้องอพยพราษฎรอีก 4-5 จังหวัดคนไทยเราเดือดร้อนนะครับ และเราก็ไม่มีเจตนาที่จะตีเพื่อยึดดินแดนเขมรเพิ่ม ไม่ต้องการที่จะไป ยึดประเทศเขานะครับ เราก็ ฟ้องชาวโลกไปว่า ระหว่างหยุดยิงกันเขมรมันยังยิงเรานะครับ เพื่อให้ชนะใจชาวโลกผมก็มองว่าทางทหารกับทางรัฐบาลเนี่ยทำถูกแล้วนะครับถ้าความเห็นส่วนตัวผมนะครับ แต่ถ้ามันยิงมา1นัด2นัด3นัดอย่างเงี้ยเราต้องเปิดสงครามครั้งที่3แล้วครับ แต่1นัดที่มัน ลั่นมาเนี่ย มัน บอกว่าเป็นอุบัติเหตุมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้บ้างตรงที่อะไรไหมครับ ตรงที่มันใส่กระสุนปืนคอคาเข้าไว้แล้ว พร้อมที่จะยิงกับเราตลอดเวลา แล้วมันมีคอขนาดใหญ่มันจะมีเชือกกระตุกไก่นะครับเชือกกระตุกไก่ แต่ผมว่าอย่างไรก็ช่างผมฟันธง 100% ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ ไอ้ทหารเขมรอาจจะมีความโกรธแค้นเรา ไอ้คนที่ลั่นไกนะครับหรือไอ้คนที่ใส่ลูกปืนคอเนี่ย มันอาจจะมีบ้านเรือน ของนายทหารคนนั้นน่ะอยู่ในเขตที่มันยึดครองเราและเราก็เอาแมคโครไปทำลายมัน นะครับหรือจะแดกเหล้าไปด้วยก็ไม่รู้นะครับสรุปเป็นความตั้งใจนะครับผมไม่ได้มองว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามึงอุบัติเหตุมาอีกคราวนี้ก็คงจะต้องมีครั้งที่3นะครับ พูดตรงๆตอนนี้เราประคองสถานการณ์กันประคองสถานการณ์กันนะครับ ประคองสถานการณ์ เพื่อให้ผ่านการเลือกตั้งนะครับแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่ ไอ้ กรณีเราจะไปทำแบบสหรัฐใช่ไหมครับบุกไปจับตัวฮุนเซนใช่ไหมครับ เราเนี่ย ผมพูดตรงๆนะ ถ้าจะจัดการฮุนเซนเนี่ยขณะที่เปิดสงครามครั้งที่1ครั้งที่2จังหวะนั้นครับ เราไม่ต้องไปจับมันแล้วครับไอ้ฮุนเซนมีกองกำลัง BHQ คุ้มกันอยู่เนี่ย หลายพันคน เป็นหมื่นคนนะครับ เราไปบอมมันสิครับ เอาเครื่องบินไปบอมมันเลยถ้าเช็คพิกัดแน่นอนก็ทิ้งเลยนะครับ ทิ้งเลยนะครับ ต้องจัดการให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเลยนะครับ ไม่ต้องไปจับตัวแล้วครับ คนอย่างฮุนเซนจะจับตัวมาให้เปลืองเข้าสู่ประเทศไทยทำไม นะครับ ให้แม่นเฝ้ารากมะม่วงอยู่ที่ประเทศเขมรนั่นแหละ นะครับ สมมุติว่า ประเทศไทยส่งกองกำลังพิเศษทำแบบลูกพี่เราเลยสหรัฐ บุกไปจับตัวไอ้ฮุนเซนในฐานะอาชญากรสงคราม หรือในฐานะคนร้าย ที่จ้างวานฆ่า ไอ้ พรรคฝ่ายค้าน ที่ตลาดบางลำพู แล้วเอามาควบคุมตัวอยู่ลาดยาวหรือบางขวางไอ้หากกูเอาชาวบ้านเดินขบวนไปประท้วง หน้าเรือนจำแน่ว่าให้ประหารชีวิตประหารชีวิตประหารชีวิตนะครับ ไม่ต้องเอามาเปลืองเข้าสู่ประเทศไทยแล้วครับ ถ้ามีปะทะครั้งที่3เนี่ยท่านตัดสินใจสักทีเถอะ อเมริกายังทำได้เลยนะครับจัดการ แม่ทัพฝ่ายตรงข้าม นะครับ ต้องอาศัยจังหวะเวลาที่มีการปะทะกันนะฮะ ตอนนี้เราถือว่าเราชนะเขมรแล้วนะ ชนะทุกเกมในพื้นที่เรายึดพื้นที่คืนได้หมด ในเวทีโลก เราก็ดูดี นะครับเขาก็มองว่าประเทศไทยตอบโต้ ในอัตรากำลังพลที่พอสมควร นะครับ นายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุล ทำได้ดี ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ คุณศรีหศักดิ์ทำได้ดี อันนี้ต้องชื่นชมนะครับต้องชื่นชมนะครับ รัฐบาลทำได้ดี โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพทำได้ดีนะครับ เรื่องสุดท้ายก่อนที่จะจบช่วงเช้าเนี่ย ผมจะขอความกรุณาผู้บังคับบัญชาทั้งตำรวจทหาร อส.เลิกบังคับให้ ตำรวจทหารตัดผมสั้นเถอะครับ เมื่อวานหลานผม2 คนนะครับ กลิ่นเกสร2 คน ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดปัตตานีเป็นตำรวจตระเวนชายแดน เต็นท์ข้างๆผมเนี่ยน้องเนี่ย ไอ้หนู เอ็งทหารอะไรนะ
ทหารบกครับ
ทหารบก มึงมาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ไม่ต้องเห็นหน้าละมาใกล้ๆลูกมาวิ่งมางี้หน่อย สวัสดี หนูไม่ต้องเห็นหน้ามึงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ครับ
หนูพูดมาเลย เรื่องทรงผม หนูจะขออะไรว่ามาผมจะเป็นกระบอกเสียงให้
ถ้าอยู่ในพื้นที่มันมีความเสี่ยงครับมันดูไม่กลมกลืนกับชาวบ้านครับมันดูแปลก ดูเหมือน เป็นว่าเป็นฝั่งเจ้าหน้าที่ชัดเจน
เข้าใจครับ
ครับแล้วก็
เรียนท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านผู้บัญชาการทหารเรือ กรณี3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านอย่าไปบังคับให้น้องเขาตัดผมขาว3ด้านเลยครับ นะครับ อย่าไปบังคับให้น้องเขาตัดผมขาว3ด้านให้เขาไว้รองทรงสูงรองทรงต่ำนะครับ หรือจะไว้ผมฮิปปี้เลยก็ได้ เขาไปรบ ไปให้เขาตัดหัวเกรียน แล้วเขาจะไปซื้อกับข้าวไปซื้อของหรือจะไปธุระปะปังบ้าง ไอ้เหี้ยมันก็รู้แล้วเป็นตำรวจทหาร คนระวังกับไม่ระวังมันก็จิกยิงได้ อันตรายครับ แล้วที่ท่านอ้างว่าเฮ้ย จะต้องตัดขาวสามด้านไม่ใช่ครับ เขามีข้อยกเว้นให้ไง แม้แต่ตำรวจที่ปฏิบัติงานฝ่ายสืบสวน เขาก็ปล่อยให้ไว้ผมยาวได้จะไว้ยาวแบบรัดจุกยังได้เลยนะครับ ก็ขอความกรุณาหน่อยเถอะครับ ทรงผมท่านใช้ดุลพินิจเอาแต่อย่าไปบังคับเด็กเลยครับ ถ้าบังคับเด็กให้แม่นขาว อย่างเงี้ย ตัดเกลียนหัวเกลียนเขารู้แล้วแม่นเป็นตำรวจทหาร นะครับเด็กมันก็ไม่กล้าออกไปไหนมันก็อยู่แต่ในฐานนั่นแหละ นะครับนอกจากใส่เครื่องแบบใส่เกราะใส่หมวกเหล็กมันก็ไป รบเนี่ยเรารู้เขาแต่อย่าให้เขารู้เรานะครับผมก็เลยน้องนะแนะนำน้องเขาเนี่ยเขาจ่าสิบเอกนะครับอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาหลายปีแล้ว บอกมึงใส่วิกไปไม่นั้นมึงก็ใส่คลุมใส่หมวกไอ้นั่นน่ะ หมวกแบบ
ใส่หมวกไม่ได้ครับ
มุสลิมอ่ะ
<laughs> อ๋อครับ
ใส่หมวกแบบมุสลิมอ่ะ
ครับ
นายว่าอีกใช่ไหมใส่หมวกแบบนั้นอ่ะ
ใช่
ถ้าว่ามึงก็บอกมึงเปลี่ยนจากพุทธเป็นมุสลิมแล้วมึงก็ใส่อย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้ไง แม่ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับแม่นเอาพวกผู้การเอาผู้พันออกไปเดินด้วยนะครับ แล้วมันอันตรายครับ เดินไปส่งครู เส้นทางนี้ มันรู้แล้วมันแอบวางระเบิดตรงไหนก็ได้ พอเดินกลับมามันจะกดเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะแอบยิงตอนไหนก็ได้ นะครับ ไอ้เรื่องพระไปบิณฑบาตก็เหมือนกันไม่ต้องไปบิณฑบาตลักอยู่ในวัดแหละเดี๋ยวญาติโยมเขาอยากจะทำบุญเขาไปที่วัดเอง เอาตำรวจทหารไปเดินตามพระให้เสี่ยงทำไมไม่ต้องครับจะโปรดสัตว์ก็เดินโปรดแม่ในวัดนั่นแหละนะครับ วนแถวนั้นเนี่ยและชาวบ้านเขาไปทำบุญใส่บาตรเองนะครับ ครู เอาผมพูดเรื่องครูหน่อยนะ ต้องคุ้มครองครูไปโรงเรียน ตำรวจต้องไปคุ้มครองครูไปส่งครู ครูที่ ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านอนุเคราะห์เลยท่านรัฐมนตรีนฤมลครับ ให้เขาย้ายออกมาให้หมดเลย ให้ย้ายออกมาให้หมดเลยให้เขากลับบ้านกลับช่องและเปิดรับสมัครใหม่ เอาคนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แหละครับบรรจุครู ให้เขาบรรจุครู หนึ่งเขามีภูมิคุ้มกันเขาโตมาจากพื้นที่ปัตตานียะลานราธิวาส เขามีพ่อมีแม่เขาชินกับพื้นที่ตำรวจไม่ต้องไปคุ้มกันไปคุ้มครองเขาละ ไอ้ที่ตายตำรวจทหารไปคุ้มครองครูเนี่ยโดนยิงตายโดนลอบวางระเบิดตายเยอะนะครับ เราเอาคนในพื้นที่ถ้าเกิดเขาเป็นครูในพื้นที่ และไอ้ขจก.ไปแอบยิงลูกหลานเขาตาย จากที่เขาสามัคคีกัน 100% มึงมายิงลูกกูยิงหลานกูมันจะแยกเป็น 50-50 แหละ เขาจะมีศัตรูโดยธรรมชาติมันก็จะฟาดกันเอง